วันนี้พี่ก็จะมาสอน combo ผู้ใช้วิชาชิกิงามิสิบเงา MEGUMI ใน map Jujutsu Shenanigans ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเลมอนช็อปร้านบริการรับเติม Robux ราคาโคตรถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Anime Fighter The Strongest Battleground และ map ต่างๆอีกมากมาย ถ้าน้องสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือสามารถ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการกันได้เลย มาครับผมอันดับแรกเราก็มารู้จักกับท่า combo พิเศษกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านี้นะครับผมกด skill สาม สอง อาร์ สอง นั่นเองนะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับผมกด อาร์ สอง เราจะทำการเกาะนูเอะแล้วก็โฉบใส่ศัตรูนั่นเองนะมาถึง combo แรกนะครับผมเสกหมาก่อนแล้วครับผม dash หน้าต่อยศัตรูสี่ครั้งนะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill สี่แล้วก็ตาม skill หนึ่ง dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เรียกนูเอะออกมากด skill สามตามต่อยอีกหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตามด้วย skill สี่อีกรอบหนึ่ง combo ที่สองนะครับผมเสกหมาออกมานะครับผมจังหวะนี้ dash หน้าต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ตามด้วย skill สองแล้วต่อด้วย skill สี่ครับผมตามสามอีกทีนึงตบหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วตามด้วย skill สี่แล้วก็เสกกระต่าย dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่เสกหมาอีกดอกนึงถ้าใครดูไม่ทันนะครับผมแนะนำให้กด pause ดูนะครับผมมาเรามาลองใช้กันดูบ้างครับผมจังหวะนี้ต่อยไปครับผมนี่ไงเสกหมามาไม่โดนครับผมโดนบล็อกเอ้าโดนนูเอโฉบ เนี่ยกันป้องกันนะครับผม skill นี่ไง ต้องกันให้ดีๆนะผมถ้าเรากันได้เอาเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ สวัสดีครับต่อยหนึ่งสองสาม นูเอโฉบตามด้วยหมานะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหโดนกระต่ายดัก สวยละอืมเขาก็บล็อกแน่นเหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหไม่ปลดบล็อกเลยว่ะ สวยแล้วครับผม นี่ไงแล้วต่อยหนึ่งสองสาม เสกกระต่ายออกมาแล้วก็ dash อ้อมหลังครับผม ยังไงครับผมเสกหมาครับผมจังหวะนี้ตบหมาอีกดอกนึง นี่ไงบล็อกอยู่ได้บล็อกอยู่ได้ นี่ไงเรียบร้อยเอายังไม่แตก สวยแล้วผมโอ้โหโดนในเอโฉบหน้าเจ็บอยู่นะอ่าเราก็บล็อกแข็งเหมือนกัน นี่ไง นูเอะมันบล็อกไม่ได้นะครับผมนี่ไงเรียบร้อยแตกไปเลย มา ลองกันดูอีกทีนึงครับผมเสกกระต่ายมาต่อยหนึ่งสองสามสี่ตบด้วยหมาครับผมตบหมาอีกดอกหนึ่งเสกนูเอะแล้วก็เอากบจับดึงกลับมาต่อยหนึ่งสองสามตบด้วยหมาอีกรอบหนึ่งโอ้โห full combo ไปแรงอยู่นะพี่จะบอกให้ ต้องระวังให้ดีถ้าเขาบล็อกอยู่นะครับผมอย่ากดหมาไปนะเพราะว่าจะเสียหมาฟรีนี่ไงเสียหมาฟรี <laughs> กดกระต่ายไปครับผมระหว่างที่เขาโดนกระต่ายเขาบล็อกได้นะต้องระวังให้ดีตัวที่ควรระวังก็คือตัวซูคุนะนั่นเองเพราะมันมีเคาน์เตอร์ไปกันต่อครับผมนี่ไงพี่แปลงร่างเลยจังหวะนี้แปลงร่างเป็นมโหรากามหาราเกยังไงล่ะเฮือ มาดิครับ มาดูว่ามาโหรากาของเราจะตึงขนาดไหนนี่พี่จะชอบเล่นแบบแปลงเป็นโหมดเอ่อโจมตีเวทนะครับผมนี่ไงปาบเขาให้อุ้ยอุ้ยโดนผ่าโลกไปไงแตกอุ้ยยังไม่แตกว่ะอือหือเจ็บอยู่เจ็บอยู่เอาเรื่องจะไปไหนฮะนี่ขอไปแดดต่อยหนึ่งสองสามจ้วงด้วย skill หนึ่งครับผมเฮ้ยถ้ามี skill สองก็ combo ต่อได้นะอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจับว่ะนี่ไง earthquake ยัดหน้าครับผมโอ้โหอย่างตึงเด้นี่บล็อกได้ว่ะต่อยเอ้าเฮ้ยโดนต่อยขาได้ไงสวยแล้วโอ้โดนจับโอ้โหมโหรากานี่จะแพ้ตัวที่มี ซี ซี เยอะๆนะครับผมต้องระวังให้ดีนะตัว ซี ซี ก็คือตัวที่มีพวก stun knockback knock up อย่างเงี้ยต้องระวังให้ดีนี่ไงผ่าโลกไปอู้เรียบร้อยได้หนึ่งศพมาต่อยต่อยแล้วก็จับด้วย skill หนึ่งครับผมต่อด้วยห่อ skill สองอ่าห่อได้ปาไปเลยครับผมเอ้าโดนดักเหมือนกันเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหเจ็บอยู่ให้โอ้โหไม่ได้ตีเลยเรียบร้อยโดนหมาขบแตกเลยไปกันต่อครับผมจังวันนี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิสุดหล่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเบคอนอุ้ยเฮ้ยเบคอนมันจะหาเรื่องพี่ป่ะน้องนี่เอากระต่ายไปก่อน dash อ้อมหลังต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองรวบดึงกลับมานี่ไงโอ้โหนี่ไงอย่างตึงครับผมนะแดดหน้างัดคอให้เป็นไงเสกหมาออกมานี่หมาตบนี่หมาตบนี่ไงตบใครวะเฮ้ยเอ้ยอะไรวะตบไม่โดนไม่เป็นไรครับผมนี่เรียบร้อยเอ้าเอามาจากไหนอีกโอ้ยเมื่อกี้จะแตกอยู่แล้วใจเย็นสุดรอนี่อนุเอไปดึงกลับมานี่ไงสวยเรียบร้อยได้ศพหนึ่งมาไปกันต่อครับผมดึงกลับมาต่อยนี่นี่นี่เป็นไงนูเอโชว์ไปแล้วก็ตามด้วยต่อยต่อยต่อยอุ้ยต่อยไม่โดนว่ะนี่ไงโดนกระต่ายไม้จันไปโอ้โหกระต่ายเอาไว้ล็อกนะครับผมมันจริงๆแล้วกระต่ายมันทำ damage ได้ไม่แรงนะเพราะว่าเขาบล็อกได้อ่าเอาไว้ล็อกศัตรูศัตรูจะบล็อกอยู่นั่นเองนะหลังจากที่เราบล็อกศัตรูได้เราก็ dash อ้อมหลังแล้วก็ไปต่อยเขาแล้วก็ต่อ combo เอานะครับผมอ่าก็คือเราไม่หวังพึ่ง damage จาก skill หนึ่งนั่นเองไปไปกันต่อแต่ว่าต้องระวังตัวซูคุนะนะเพราะว่ามันเคาน์เตอร์เราได้อ่าเราจะเสียแบบ timing ในการ combo เขาอ่าประมาณนี้นี่เดี๋ยวต่อยต่อยนี่เปิดด้วย skill สองแล้วตามด้วย skill สามดึงมาต่อยนี่ไงต่อยได้เห็นไหมแล้วก็ตามด้วยกระต่ายนะครับผมเขาจะบล็อกอยู่เนี่ยเราก็ dash อ้อมหลังต่อยต่อยเห็นไหมเสกหมาออกมาได้ครับผมจังหวะที่เราไม่ได้โดน skill แล้วก็บล็อกต่อย
หายตัว
เอาออกเฉยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ ulti มาปัญญาเกิดครับผมนี่สวยแล้วเฮ้ยใครอยู่บนตึกนี่ไงขอพี่แปลงร่างหน่อยครับนี่อ่ะแปลงเป็นโหมดโจมตีเวทนะครับผมแล้วก็ ผ่าโลกไปเลยครับผมนี่โคตรแรงพี่จะบอกให้นะต้องระวังตัวซูคุนะด้วยถ้ามันกลางอาณาเขตใส่รับรองว่าแตกแน่นอนนะครับผมอ่าไม่ว่าตัวไหนกลางอาณาเขตใส่เราเราก็มีสิทธิ์แตกได้นะครับผมเออนี่ไงอย่าเข้าไปมั่วอย่าเข้าไปมั่วกลางวงเยอะนะครับผมเออเป็นไงเอาขอบขอบวงนะครับผมสักตัวสองตัวก็พออืมถ้าเขาเยอะนี่ก็คือแบบขยับไม่ได้เลยพี่เคยเจอแบบนี่ไงเอ้าอะไรวะอะไรวะเมื่อกี้กูโดนอาขาใครเอ้ยเอ้ยนี่นี่ไงเอ้าโดนเคาน์เตอร์สวนโอ้ยนี่นี่อ่ะห่อปลาครับผมหินปลาหน้าเป็นไงล่ะนี่จะไปไหนเอ้ามาจากไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหแวบๆอะไรแวบๆวะเฮ้ยอุ้ยโดนช้างเหยียบอีกแล้วโอ้ยช้างสองตัวเอางูกัดอีกงูสองดอกเลยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะไม่นะมงคงเออเรียบร้อยกูแตกเลยโอ้โหไปกันต่อครับผมจังหวะนี้มามีอันตีนะเรียบร้อยครับผมพี่ฟาร์มตีมาแล้วนี่ไงล่ะกดไปเลยครับผมแปลงร่างเลยพี่ไม่ใช้ skill อื่นนอกจากแปลงร่างเป็นโมละกะหืมก็มาดิครับก็มาดิวุกวุกแปลงร่างเป็นโหมดโจมตีเวทครับผมนี่ไงนี่ไงเอาถึกเอาทนไม่เอาครับผมจังหวะนี้ผ่าแรงๆอย่างเดียวมาดิขออนุญาตนะครับผมนี่ไงอุ้ยไม่แตกว่ะเฮ้ยเหลือเยอะอยู่จังหวะนี้ Earthquake ยัดหน้าไปโอ้โหโดนว่ะสวยดีครับสวยดีครับจะไปไหนครับอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยใครต่อยใครต่อยอือหือนี่ไงจ้วงจ้วงหอจ้วงห่อแล้วก็ปลา <laughs> อุ้ยอุ้ยเอาว่ะโอ้โหพี่รู้สึกว่าตัว MEGUMI จะเยอะเกินนะครับผมเพราะว่าแถวนี้มันแบบปล่อยให้ได้ฟรีอืมนี่ไงอ่าอุ้ยอะไรอะไรเอ้าอะไรกันครับเนี่ยนี่ไงผ่าโลกยัดหน้าไปอุ้ยยังไม่แตกสวยดิสวยดิสุดหล่อเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหลือนิดเดียวจะไปไหนจะไปไหนขอปลาหน้าหน่อยเอ้าโดนจับโอ้ยตัวกบนี่ไงขอหน่อยนิดเดียวโอ้ยอืมใจเย็นสุดหล่ออืมบาปให้โอ้โหไอตัวนั้นขัดแข้งขัดขาว่ะโอ้ยตัว MEGUMI เดี๋ยวมึงโดนทีหลังเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนอ้าวฮูอ้าวอย่าพึ่งอย่าพึ่งสุดหล่ออ่ากูแตกเลยเห็นไหมโอ้ไปกันต่อครับนี่ไงเอาสดๆเลยครับผมไม่ต้องแปลงร่างก็ได้นี่ไงนูเอโฉบหน้าไปจังหวะนี้จะหนีไปไหนสุดหล่อมาดีครับมาดีครับนี่ไงเป็นไงหลบได้หลบได้อืมต่อยต่อยครับผมจังมานี่ดูดไม่ไม่โดนบล็อกก่อนอ่าส่วนเราบล็อกต่อยได้นี่ไงเสกมาว่านี่ไงจะไปไหนครับนี่ไต่กำแพงโชว์เป็นดอกเอ้าไม่โดนนี่ไงอุ้ยมันบล็อกอยู่อ่ะอ้าวบล็อกเหรอบล็อกเหรอนี่ไงนูเอโฉบหน้าไปเจ็บอยู่เอาเอาเอาอะไรอะไรอืมโดนกระต่ายไปหน่อยไหมไม่โดนว่ะอ่าบล็อกได้จะไปไหนอืมเฮ้ย นี่หลบเก่งเหลือเกินไอ้ตัวนี้ ไปกันต่อครับผมนี่ไง ulti มาแล้วครับผมเฮ้ยใครอยู่ตรงนี้แวบๆขออนุญาตแปลงร่าง ไปครับผมจังวันนี้โคตรซิ่งโคตรแซด แปลงร่างเป็นโหมดโจมตีเวทนะครับผมจังวันนี้มาครับผมขออนุญาตผ่าโลกหนึ่งดอก แตกได้คิวอยู่นะเมื่อกี้ นี่ไงจ้วงจ้วงแล้วห่อห่อแล้วก็ปา เอิร์ธเควกยัดหน้าไปใครไม่รู้ไม่รู้เอาหมดอ่ะจังวะนี่อืมเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเคาน์เตอร์ครับผมจังหวะนี้จ้วงก่อนแล้วนี่ไงมาดินะโอ้รู้สึกว่าจะเยอะเกินนะครับผมจังหวะนี้ถอยออกมาจังหวะหนึ่งครับผมมาดิครับมาดิครับมาดินี่ไงแดดเอ้าโดนจับก่อนสวยและจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยใจเย็นสุดหล่อนี่ขอจ้วงมั่งจ้วงเอาหลอดหน่อยครับปาไปเลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็ผ่าโลกยัดหน้าไปโดนใครไม่รู้อืมเบคอนเหรอเอ้าเบคอนมันสู้คนว่ะเออเฮือเออเฮือเบคอนเออใจเย็นสุดหล่ออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยหลอดจะหมดอ่าฮือโดนดูดไม่นะ เออใจเย็นเลยนี่เดียวขอต่อยหน่อยนี่ไงต่อยได้นี่ไงจ้วงอ้าวฮือจ้วงไม่โดน สวยแล้วสวยแล้วโดนจับอย่าพึ่งนี่ไงหืมหืมมาดิโอ้ได้มานิดเดียวอ่ะขออนุญาต earthquake เอ้า earthquake มาติดอีก อ่าจ้วงจ้วงเอาหลอดจ้วงเอาหลอดครับผมอย่างวันนี้มาขออนุญาตผ่าโลกนี่ไงยันหน้าไปโอ้โหไอตัวนี้ไม่โดนป่ะสวยแล้วพี่โดนจับอือหืออือหือตัวซูคุนะนี่เป็นตัวที่น่ารำคาญสำหรับมโหระกามากนะเพราะมันมีเคาน์เตอร์นั่นเองเออ skill หนึ่งมันก็จับเราได้นะมันทำให้เราแบบเสียหลอด ulti ฟรีบาปเขาให้นี่ไงอย่าไปใกล้มันครับผมจังหวะนี้มา ไม่ใกล้แล้วผมนี่ไงอุ้ยไอเบคอนตัวนี้ไม่เอาเรื่องนะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหโอ้โหเจ็บอยู่ อืมใจเย็นนะอืมใจเย็นนะเอ้าเรียบร้อยอย่าเพิ่งอ้าฮือกูแตกอีกแล้วไปกันต่อครับผมนี่พี่ฟาร์ม ulti มาแล้วเปิด ulti มาเลยครับผมนี่ไงขอกด ulti หน่อยครับบัฟเขาให้ มาดิครับมาดิครับ
Surprise, motherfucker.
เปี้ยงเขาให้เฮ้ยได้ดึงตัว ขอหน่อยครับนี่ไงนี่ไงจ้วงจ้วงครับผมเอ้าจ้วงไม่โดนเอาเอาเอาโดนโอ้ยอืมอืมนี่ไงห่อห่อแล้วก็ปา เรียบร้อยแตกยังยังไม่แตกอีกเหรอ โอ้โหมันถึกยังไง เดี๋ยวนิดเดียวนะจังหวะนี้ อืมนี่ไงเล่นมโหระกาก็ต้องบล็อกด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเนี่ย
ケージェーの銃の型。
อืมเรียบร้อยได้มาครับผมจังหวะนี้อะไรโกโจเหรอโกโจเกเจอะไรอืมนี่ไงเอ้าอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเบคอนใจเย็นเบคอนใจเย็นฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาทีละตัวทีละตัว เอ้ยผ่าโลกยัดหน้าไปอุ้ยเบคอนเกือบแตกเอ้าตัวนี้ดูดพี่ก่อน เฮ้ยจะไปไหนโอ้โหเบคอนหนีว่ะ โอ้มันแตกแล้วมันจะหนีโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยนี่ไงโกโจมขัดแข้งขัดขาอ่ะเมื่อกี้อ่ะนี่ไงเด้ เอ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห นี่ <laughs> ตัวแบบขัดแข้งขัดขาเยอะจัดอะเฮ้ยนี่ไงปายัดหน้าไปตามด้วยผาโลกเรียบร้อยแตกได้อีกหนึ่งตัวนี่ไงอุ้ย MEGUMI ว่ะเฮ้ยเฮ้ย MEGUMI ใจเย็นสุดหล่อเฮ้ยพวกเดียวกันพวกเดียวกันอันนี้มโหรากานะหมดอันนี้มโหรากานะครับนี่ไงจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังวันนี้อุ้ยโดนนูเอโชบทิ้งไปครับผมเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมเราตายอ่ะ เอาใหม่ดิ หลอดเต็ม หลอดเต็มแล้วก็เลือดเต็ม แล้วก็โดนนูเอโชบ ติดบั๊กติดบั๊กแล้วก็แตกเอาอะไรกันครับเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิดีโอสอน COMBO MEGUMI นะครับผมทางน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า